สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดโครงการฝึกอบรม เชิงปฏิบัติการการพัฒนาคุณภาพการท่องเที่ยว หลักสูตรการจัดการมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยสำหรับผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะคะ และหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว
หรือยังครับในในที่นี้นะครับ
เช้านี้ที่ห้องบอลรูมสองโรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่าอำเภอหัวหิน
ในนาม ผู้ ดำเนินโครงการ
นายอภินันท์จันทรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้เกียรติเป็นประธานการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาคุณภาพการท่องเที่ยว
เชิงปฏิบัติการพัฒนาคุณภาพการท่องเที่ยวและหน่วยงานรับผิดชอบในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามภาพการท่องเที่ยวเชิง
มีนายสิทธิโชคเล็งไพบูลย์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แหล่งท่องเที่ยวมากมายการ ศาสนา เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยว
ผู้จัดทำโครงการกล่าวรายงาน
และการบริการคุณภาพ
โดยมีนายสุวิทย์เหรียญรุ่งเรือง รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน
และมีมาตรฐาน
นางปิ่นนาเจริญผลผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และแขกผู้มีเกียรติจากสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ
เพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันนี้ได้แถลงรายลง เป้าหมาย และ นัก
สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวประจวบคีรีขันธ์
เกียรติ จากอภินัน
รวมถึงผู้เข้ารับการอบรมกว่า
โดยท่านผู้ว่าราชการ
หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมประชุม
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา
ทั้งนี้ได้เชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากนักพัฒนาการท่องเที่ยวชำนาญการ
เป็น สอประชุม
สำนักพัฒนาบริการท่องเที่ยว
วิทยากรประจำ
กรมการท่องเที่ยวสมาคมโรงแรมไทย
และผู้เกี่ยวข้อง
สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เลขานุการสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ท่าน ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน
ร่วมบรรยายในหัวข้อต่างๆ
ท่านสุวิทย์
สำหรับการจัดทำหลักสูตรการจัดการมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยว
ท่าน คณะของสมาคมโรงแรมไทย สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหัวหินชะอำ
และหน่วยงานรับผิดชอบพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ท่านแขกผู้มีเกียรติวิทยากรจากสถาบันการศึกษา
จัดอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนี้
จากกรมซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง
กลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการฝึกอบรม
ต่อ
จะเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และ น่าจะ
รีสอร์ทในวันแรก
เอ่ยนามมาให้นะครับแต่ว่า
ส่วนผู้ประกอบการธุรกิจภัตตาคารและร้านอาหารบุคลากรที่เกี่ยวข้อง
ท่านมีภารกิจเร่งด่วน เลยต้องมา
จะจัดอบรมในวันที่สอง โดยจะเน้นความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานการบริการท่องเที่ยวสำหรับผู้ประกอบการ มาตรฐานบริการอาหารเพื่อการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามการวางแผนเพื่อเชื่อมโยงทางการท่องเที่ยว การบริหารจัดการที่ดีสู่การบูรณาการในการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพ ตามมาตรฐานการท่องเที่ยวก็เพื่อสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไป
วิทยากรพูดคุยกันในวันนี้นะครับวันนี้ไม่มีโปรแกรมในเรื่องของการเลคเชอร์นะครับอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของเอ่อ เอ่อการตรวจรับรองมาตรฐานโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทนะครับเหลือประมาณครึ่ง